เทเล่าเลยสวยงามเพียงแม้ทางปลาทางปลาทางนกคนกำลังเมือบุงเมือบาดเลยเนาะเขาปลดไปดาจิดๆข้ามรถปลดใบดาเี่เลยเพื่อนชิวเงินเดือนตอนแปดมุมท่ทันบ่ ใจเชื่อว่าพ่อวัออต้นขาอะไรนะแน่นอนตอนเป็นมูอหัคขา,าคุณงใจตอนของใจขนาดไอ้กิซันอยู่นี่ยงเราใจวอกว่ะกระเมื้อเบืเนาะต้นใหม่บองเนาะเเทีเออทางนีพเพงามแต่ว่าแต่ซออ่อนคันในเมื่อบานละสื้อเมื่อ ต้นมะพร้าวปกติง่าเอามาปลูกต้นมะพร้าวก็ปกติง่าเอามาปูนะนี่มม่วลายด้วยนี่มันไม่กันอย่าเลไปดนน้านี้ก็นต้นมะพร้าวคืหลายแท้พาวหอมมะพ้าอยากได้มะพร้าวหอมเดยกับต้นติเตียแหละไม่น้อยเออใช่ป้อ ข้อฝันเขาได้เลยข้อมาจากไทยเลยเลยเขาอยากได้เป็นสวนหมักม้งหมักใหม่เพราะว่าแบบนี้นะแม่ที่วางไปดูเค่นแน่นอนวันนี้กันกันท้าพ้นประตูอัดพ่นประตูแล้วเขาเขามันโคตรแบบว่าเขามักแบบสวนแบบบ้านๆนะแต่ว่าหน้าเขาหันเขาญาติปูกยั้นทแบบน้ำมันท่วมมันตายเออหันหันท้าน้ำซึมน้ำแล้วมันมันตายได้ กับดินแงเลยเหรอมันนอยูบ yeah. ุคสิปวตกนอปึงปลาแจงมน้งเย่นปวตกนกอแงยาางี่พี่อาจจะตกได้อยูพียงนี่มืองูเศ้านี่ มื่อเช้านี้บ่ฝนตกบ่าไม่ร้อนมื่อเช้านี้ตกแหน่เงื่อนไม่รูุ้กตอนลูกอาบน้ำประมาณกับเงื่อนตกเออกับโมงเงินที่ใหญ่รถติดนะน่ะนำท่วมทางมื่อเช้านี้นะเห็นเขอหลูกอยู่บางถนนตีนทางดอนน้อยดอนสันอนเตียมเมืองทางที่เรา พอเอาพอดนเดอร์เปนาทีพอออกจากบ้านนี่แบบนี่แค่เป็นสวนแบบนี้เนาะบัวบุซึแล้วไปเห็นตู๊กนะ